ครับกับสวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตปลาลูกคอกนะครับเด้อ อายุเท่าใดแล้วก็บ่ฮู้นะครับเด้อ จงไว้ อยู่สาอยู่คู่หน้านี่แหละครับนะ อันนี้เป็นปลาเขานะครับเนาะคู่หน้าเป็นคู่ปลาคอนะครับ พอดียางมากก็มาเห็น ปลาลูกคอกฝูงนี้นะครับ อันนี้ใหญ่แล้วครับประมาณ ถ้าไปขายกับประมาณตัวละบาทหรือตัวละ2 บาทแล้วเด้อครับเด้อ อันนี้ชุดนี้ ใหญ่แล้วนะครับ ถ้าสอนก็สอนยากแล้วครับแต่ว่าเอาด่างเขียวใหญ่ดีมาสอนเด้อ นะครับขึ้นหลายแล้วโอ้ขึ้นหลายครับ ปลาลูกคอก นะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ ประมาณนี้ ยืนไทยมันอยู่ครับต้องอยู่ซื่อๆครับ บ่กระสันมันบ่ขึ้นนะครับหายไปแล้ว นะครับ เป็นปลาลูกคอก ฝูงนี่ก็ รอๆอยู่มันลอยตัวใดมั้งครับเนาะ น้ำมันใสนะครับมันก็เลยเป็นตะเบิง แล้วก็มัน ขึ้นดีนะครับเนาะ หลบฝนจักหน่อยกันกล้องผม ฝนตกครับตอนนี้ฝนลิ่นอยู่ ฝนลิ่นต่อๆกันมา 2-3 มื้อแล้วนะครับต้นไม้ก็บ่ได้หดมา 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับสิเป็นเดือนแล้วบ่ได้เปิดปั๊มหดจักเที่ย นะครับ ปล่อยมันขึ้นก่อน ปลาลูกคอก นะครับ ประมาณนี้โอ้ทางพี่ก็มีตัวใหญ่ มีเสียงบ่อนแล้วเบิ่งปลาลูกคอกกันเป็นตะเบิ่งดีครับถ่ายไว้ ทางไหนละนี่ครับ อยู่ประมาณ ขึ้นจ้ำแจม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 นะ เป็นตะเบิ่งครับเห็นหอดปลาเข็ง ปลาเข็งอยู่ทางหัวทางหน้าพุ่นประมาณ เห็นอยู่ 2-3 ตัวครับปลาเข็งขึ้นกินโอ้หอยเชอรี่หรือหอยโข่งมูนะครับ แต่คิดว่าอยู่นี่น่าจะเป็นหอยโข่งนะครับหอยหน้านะครับ เพราะว่ามันบ่เห็นผมบ่เห็นไข่มันไหม เดี๋ยวสิได้เก็บไปเฮ็ดพันธุ์อยู่ นะครับนี่หอยหน้าหอยเชอรี่อยู่เทิงครับเป็นหอยเชอรี่สีทอง นะครับ นี่ครับปลาลูกคอก เนี่ยเบิ่งมันขึ้นครับจมแจมจมแจมจมแจมโอ้หลายหลายหลาย รอบนี้ขึ้นหลายนะครับ อาหารปลาลูกคอก เดี๋ยวสิได้เอาอาหารเม็ดหน่อยมาให้มันกินน้ำอยู่ด้วยครับเด้อ อาหารเม็ดหน่อยอาหารอนุบาลปลา นะครับ โอ้อยู่หัน อันนั้นหลายบ่ไล่แดงหลายบ่ ครับขึ้นจุ้มจ้ำจุ้มจ้ำเลยนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปเบิ่ง นะฮะ ซูมหลายภาพมันก็บ่ชัดไหมครับ อยู่ประมาณ ละเขาป่าแล้วครับบัดที่นี่ เขาไปแล้วเขาป่าแล้ว ครับ ปลาลูกคอก ประมาณนี้ภาพเต็ม เป็นปลาลูกคอกนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับเด้อ ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อมาให้อาหารปลาคอก็เลยเห็นปลาลูกคอกก็เลยถ่ายไว้ ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเด้อ ขอบคุณครับ